โอวาทธรรมคำสั่งสอนของหลวงพ่อกวยชุตินทโร คนเราถ้าเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าดูถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูถูกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะหาความเจริญได้ยาก ความศรัทธามีมากเกินไป ขาดปัญญากลายเป็นงมงาย ปัญญามีมากเกินไป ขาดศรัทธากลายเป็นทิฏฐิมานะ สมาธิมีมากเกินไป ขาดปัญญากลายเป็นโมหะ ปัญญามีมากเกินไป ขาดสมาธิกลายเป็นฟุ้งซ่าน วิริยะมีมากเกินไป ขาดสมาธิกลายเป็นเหน็ดเหนื่อย สมาธิมีมากเกินไป ขาดวิริยะกลายเป็นเกลียดค้าน สติมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีมีแต่คุณไม่มีโทษ แกล้งตาบอดเสียบ้างในบางครั้ง เพื่อระวังจิตไม่ให้หวั่นไหว แกล้งหูหนวกเสียบ้างช่างปะไร ดีกว่าไปฟังทุกเรื่องเปลืองเวลา แกล้งเป็นใบ้เสียบ้างเป็นบางที ย่อมจะดีกว่าพูดเล่น เหมือนคนบ้า ปิดหูปากให้สนิทและปิดตา เพื่อป้องกันปัญหามากวนใจ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุกราบสาธุสาธุสาธุ